เก้าโมงละ ไปอีกสิบช่อง อืมเปลือกหอย อืมเปลือกหอยอีกแล้ว อืม เปลือกหอย แล้วก็เปลือกหอย โอเค อืมอะไรนะซันนี่ อืม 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 ยินดี ที่ในที่สุดก็ได้พบเธอนะแบงค์มานั่งก่อนสิ รักษากล้ามเนื้อขา งั้นจนถึงตอนนี้ชีวิตในฟาร์มเป็นยังไงบ้างล่ะ ไม่มีอะไรที่ฉันรับมือไม่ได้ นั่นคือจิตวิญญาณ นี่ครับ นี่ครับ ขอบคุณเทพธิดา ในที่สุดก็ดูเหมือนว่า ฉันก็มีคนที่ชอบแมลงเป็นเพื่อนแล้ว <laughs> คันเป็ดตกปลากับตะข่ายจับแมลง เธอขายสิ่งที่จับมาหรือจะบริจาคไปให้พิพิธภัณฑ์ก็ได้นะ โอเคครับ ตกลง อ่าได้เป็ดตกปลามาแล้ว สวัสดีเมซี่ เธอไม่ชอบกินเกลือเลยเหรอ <laughs> พูดเร็วๆก็ลิ้นพันกันเหมือนกันนะ อืม เวลาผมอ่านเร็วๆลิ้นผมก็พันกันเหมือนกันนะ อืมโอ้ เยอะจัง ยังมีโอ้โหเหลือว่างอีกสองช่องเอง เก็บได้ไหมเนี่ย นี่ตรงนี้ไม่มี นี่ไง เปลือกหอยตลับ อืม เห็ดหอมโอ้ ดอกทิวลิป ดิฟโฟเดียว เห็ดหอม เอาล่ะ ได้เวลาแล้ว ตกปลากันดีกว่าขายของกัน จะโอ้โห กล่อง ครับ ข้างๆกันเลย อืม เอานี่ออกมา อ่า อืมไปตกปลา ไปตกปลากันดีกว่าครับผม อืม ตกตรงไหนดี อืมตรงนี้ อืม ปลามาแล้ว โอ้โห โอ้ โอ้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  เฮ้ยเกือบขาด เอ้ยอืมดีนะปล่อยทัน โอ้ยา หืม ปลากระพงแดงเฮ้ย แพงนะเนี่ย จะ เอ่อ ปลาอะไรครับเนี่ย ปลาขยะ ขอบคุณ มาแล้ว เอ๊ะ ปลาขยะอีกแล้ว เออปลาใบปลิว อืม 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 อืมมาแล้ว ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่อืมอืม ดึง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  อืม จะอืม ขาด อืม เรื่องไว้เอาเรื่องเอาเรื่อง เอ๊ะนิดเดียวโอ้ย นี่ไงกระพงแดงอีกแล้วไอ้ สักวันละสิบตัว เฮ้ย อืม อืม ตัวนี้ดึงง่ายโอ้ยา เกือบเกือบ อืม อืม ปลากบ อืม ชื่อแปลก โอ้โห ปลาขยะ มาแล้วมาแล้ว อับอื้อหือปลาขยะอีกแล้วเหรอ ออกปลาใบปลิว อืม ปลาเก๋าแน่นี้ อือหือ เออโอ๊ย นี่เอ๊ะ ปลาไหลน้ำจืด อือหือ อืมทำไม อ๋อปลากบ ไม่ใช่ดิ เออโอ้โหโอ้โหอุ้ยอุ้ยเกือบขาดเกือบขาด เอ้ย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอาเรื่องเว้ย เฮ้ยเอาเรื่องเว้ยตัวนี้ตัวนี้เอาเรื่องเว้ย อืออือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันสู้เฮ้ยมันสู้มันสู้มันสู้เฮ้ยมันสู้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ เฮ้ยมันสู้เฮ้ยมันสู้เฮ้ยมันสู้มันสู้โอ้ โห โอ้ยมันสู้มันสู้มันสู้ อือหือจะเรียบร้อยอะไรครับเนี่ยปลาอะไรวะ ไม่แค่ ดึงไม่ขึ้นเลย ปลาอะไรครับเนี่ย มาอีกทีนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ อืมปลากบ ตัวเมื่อกี้มาอีกทีนี้ อยากรู้เหลือเกิน มาทำความรู้จักกันหน่อยไหมนี่ ปลาขยะอีกแล้ว ปรากฏว่าคือขยะ อืมนี่แหละ นี่แหละ ไอตัวนี้แหละ ไอตัวนี้แหละ โอ้โห ดึงไม่ขึ้น ดึงไม่ขึ้น เชี่ยปลาอะไรวะ โอ้โห ดึงไม่ขึ้น อือหือดึงไม่มาเลย โอ้ย ตาย ตาย ขาด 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 ขาดแน่ เรียบร้อย ปลาอะไรวะ อี เดี๋ยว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 ลองอัปเกรดเบ็ดก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถึงมาใหม่ อืมอันนี้ปลากบแน่เลย อืมอี นี่ ปลากบไปเด อืม น่าจะปลากบอีกแล้ว อืม อืมปลากบตัวที่สี่ เจ็ดอีกสามตัว อืมอืมอืม